อ่าดูต้นโซโล่กลางเพลงนี้ครับ อยู่ ในช่องที่ สายสามครับ อยู่สายสามช่องที่ห้าสไลด์ สายสามช่องที่ห้าสไลด์มาเจ็ด มาสายสองช่องที่หกติดสองครั้ง แล้วก็มาช่องที่แปด แล้วขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ด pull off มาห้า อ่าแล้วถอยหลังช่องที่สาม จากนั้นก็นิ้วนางมาช่องที่ห้าแล้วก็ hammer on มาหกแล้วก็ pull off มาห้า pull off มาสาม แล้วก็สายเปล่า แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่ห้า เล่นค่อนข้างเร็วด้วยหนึ่งตัวนี้ ห้าหกห้า pull off มาสามแล้วก็เป็นสายเปิดแล้วก็ขึ้นมาสายสี่ช่องที่ห้า แล้วก็มาช่องที่สามของสายสี่ ห้า ถอยมาช่องที่สาม ขึ้นมาใส่ห้าช่องที่ห้าสไลด์ถอยหลังมาช่องที่สาม ช่องที่หนึ่ง ดันนิดนึง ขึ้นมาสายหก ช่องที่สาม มาต่อมาครับมาสายสองช่องที่หก มาดันสายหนึ่งช่องที่แปด หก แปด แล้วถอยมาช่องที่หก แล้วก็มาช่องที่ห้า แล้วมาสายสองช่องที่แปดดีดสองครั้ง ถอยมาช่องที่หก แล้วถอยมาช่องที่ห้าห้าหกห้าครับ on off สายสามช่องที่เจ็ด ลงมาสายสองช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ด แล้วถอยมาช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด hammer แล้วก็ pull off ถอยมาช่องที่สาม แล้วก็ hammer on มา ห้าแล้ว pull off มาสาม ถอยมาช่องที่สอง ถอยมาช่องที่สองประมาณนี้ครับโอเคนะครับ